พี่น้องมื้อนี้สวรรค์สิพามาชมวิวธรรมชาติเนาะแคมของขัวมิตรภาพแห่งที่สองของสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องสวรรค์ขึ้นรถเมล์มาเนาะพี่น้องชมทิวทัศน์บรรยากาศ แคมทางของอัน อันนี้ก็คือฮอดอันไทยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงยาวสุดสายหูสายตาเลยพี่น้อง
เวลา
น้ำขึ้นเลยพี่น้องน้ำขึ้นเสร็จฝนตกแต่ทางเหนือเนาะน้ำมันขึ้น น้ำขึ้นแห้งพี่น้อง โอ้ย สายน้ำบักใหญ่ไพศาลเนาะพี่น้องเนาะใครที่บ่เคยไปเคยมามาเด้อพี่น้องเออขัวมิตรภาพแห่งที่สองเนาะสะหวันนะเขตเนาะ
มาใหม่
สะหวันนะเขตมุกดาหารเด้อพี่น้องอันนี้ค่ะสวรรค์เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ วันพักผ่อนวันอาทิตย์ วันพักผ่อนวันอาทิตย์สวรรค์เก็บภาพบรรยากาศรอเรียบสองฝาก ลาวไทยเนาะพี่น้องเราก็จะได้ก้าวเข้ามาประเทศลาวตอนนี้พี่น้องเนาะขามกำลังขามขัวแม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง ตอนนี้สวรรค์นั่งรถเมล์เด้อพี่น้องเด้อได้เก็บภาพอยู่เทิงรถเมล์เนาะทิวทัศน์ธรรมชาตินี่งามหลายพี่น้องเฮาก็ใกล้เข้ามาสิฮอดอันฝั่งฝั่งลาวเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะสิแนมเห็น ต้นไม้เนาะแล้วก็สถานที่เนาะบ้านเฮาพี่น้องไผก็สิคุ้นเคยเห็นกันดีเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้สวรรค์ก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพเลียบแคมทางฝั่งโขงเนาะมาให้เบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะข้าวงามพี่น้องข้าวงามเขียวขจีเด้อพี่น้องน้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเขียวสดงดงามแนมไปสุดสายหูสายตาพี่น้องเนาะเฮาก็สิใกล้เข้ามาในด่านนะลาวให้เนาะอันนี้ก็คือด่านลาวเนาะพี่น้องเนาะมันสิเขียนว่ายินดีต้อนรับแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องอ่ารถเมล์เฮาก็สิได้ก้าวเข้ามาฮอดดินแดนฝั่งลาวเฮาเลยเด้พี่น้องแต่สะบันกะมาฮอดนี่กะสะบันกะสิได้จบคลิปลงก่อนนะพี่น้องเนาะสะบันพาเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะสบายดี